สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการจัดทำตัวของทะเบียนทรัพย์สินบริษัทโดยใช้ตัวของไฟล์ Excel นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ โดยตัวของไฟล์ Excel นี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราดูนิดนึงนะครับ จะมี ทั้งหมด 3 ชีตนะครับ โดยตัวของข้อมูลนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้จัดทำนะครับ ตัวของไฟล์นี้นะครับ บัญชีครับนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวของข้อมูล อันนี้ได้เลยนะครับ สำหรับจัดทำตัวของไฟล์ Excel นะฮะ ข้อมูลจะมีตัวของข้อมูล ทะเบียนทรัพย์สินนะครับ จะมี 2 ปีเปรียบเทียบนะครับ เราอาจจะวันที่ซื้อนะครับ เราไปดูหน้าตัว นะครับ เช่น ซื้อเครื่องใช้สำนักงานครับ โต๊ะทำงานนะครับ ก็จะหัก ค่าเสื่อมราคาอยู่ที่ 20% วันที่ซื้อนะครับ 2019 นะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าเกิดเป็น เราซื้อ 2024 นะครับ มันก็จะบวก เพิ่มอัตโนมัติให้นะครับ ไปคือ 5 ปีข้างหน้านะครับ อายุการใช้งานทั้งหมดนะครับ กี่วันนะครับ อายุการใช้งานที่ผ่านมากี่วันนะครับ การคำนวณซื้อระหว่างปีราคาทุน ค่าเสื่อมสะสมยกมานะครับ ค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมสะสมยกไป มูลค่าตามบัญชีนะครับ สิ้นงวด อันนี้ก็ปรับนิดนึงนะครับ โอเค ก็คือจะมีแก้ก็คือตามจุดที่เมื่อกี้ที่ผม พิมพ์แก้ไปนะครับ อันนี้เป็นปี 2024 นะครับ ถ้าเกิดเป็นปี 2025 เราก็ต้อง มา แก้อีกนะครับ นี่ถ้าเกิดผมเป็น 2025 มันก็ คำนวณให้อัตโนมัติ เราดูเฉพาะช่องนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาทำการแก้ไข ก็คือนี้ 2 ปีเปรียบเทียบกันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราไปดูตัวของสรุป ตัวของทะเบียนทรัพย์สินนะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น 2025 สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ ปกติเราต้อง refresh นะครับ refresh ตัว ของหน้านี้นะเพื่อ เราอยากได้ตัวของข้อมูลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ผูกตัวของ pivot table ไว้นะครับ มันก็จะคำนวณตัวของ ค่าเสื่อมราคาต่างๆ ไว้ให้นะครับ มันก็จะคำนวณตัวของค่าเสื่อมต่างๆไว้ให้ เราก็ เดี๋ยวเราลองดูข้อมูลนะครับว่ามันจะ คำนวณ ข้อมูลอย่างไรนะครับ โอเคครับ นี่เรา กด refresh แล้วนะครับ กด refresh คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นิดนึงนะครับว่า วิธีการกดนะครับ วิธีการกด refresh กดยังไงนะครับ ไปที่ pivot table analyze นะครับ แล้วก็กด refresh นะครับ ก็จะสามารถ refresh ข้อมูลได้นะครับ ก็เอาไปปรับใช้กับตัวของธุรกิจของเราได้นะครับ สามารถใช้ได้หลายปีนะครับ มันจะช่วย control ตัวของทรัพย์สินของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าตัวไฟล์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ